ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที Bitcoinปิดแท่งWeek เจอสัญญาณอันตรายเตรียมจบรอบจบแบบไหนต่อของการในคลิปนี้คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดโอ้เปิดมาตกใจเลยทำไมไม่เจอแน่แอตเติลนะครับก็ต้องเรียกว่าเปิดมากล้องผมก็พังเลยนะแอร์ก็ตามนะครับ The Show Must Go On นั่นก็ขออนุญาตปิดกล้องนะก็อัดแบบนี้แหละแล้วเดี๋ยวลงคลิปเสร็จเนี่ยผมก็จะไปที่ <laughs> ไปที่ร้านนะครับต้องซ่อมกันซะแล้วนะถือซื้อมาไม่ถึงปีนะครับอ่ะช่างเรื่องของผมไปก่อนนะครับอัปเดตกราฟกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะเมื่อวานอ่าเมื่อเช้านี้นะครับโอ้โหแท่งปาฏิหาริย์นะครับลากขึ้นลากลงสุดท้าย sideway ออกค่าอย่างดีสลับตัวของ Bitcoin นะสิ่งที่ต้นอยากให้ทุกคนโฟกัสคือข่าวในสัปดาห์นี้ครับต้นสัปดาห์ต้องรู้อะไรต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะในช่วงของสัปดาห์นี้เติ้ลมีความคิดเห็นนะว่าจะมีข่าวที่ สำคัญเนี่ยคือวันพฤหัส ตัวเลขว่างงานครับตัวเลขอ่าผ้าตรงนี้สะสองสามข่าวนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกตรงนี้น่าจะสำคัญที่สุดครับแต่ไฮไลท์มากๆคือดอกจันสิบกะโหลกของสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะหนีไม่พ้นวันที่ยี่สิบหกครับมีการตัดสินใจเกี่ยวกับการประกาศดอกเบี้ยยี่สิบเจ็ดพฤหัสหน้าเนี่ยอันนี้คือจุดสำคัญมากนะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันซึ่งพวกเราคาดเดากันไว้ว่าถ้าเกิดว่ากราฟมันพุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย สักยี่สิบห้าเนี่ยเราต้องเริ่ม ที พี ออกแล้วเพราะมีโอกาสที่ Bitcoin จะย่อลงมาจบรอบจากข่าวตรงนี้นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ต้องรู้ในช่วงของสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ามาเช็ค volume กันหน่อยครับ volume ที่ดีดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เน้นย้ำนะ เอ็กซ์ อาร์ พี Future อันดับสอง <laughs> คุณนึกเอาเองแล้วกันนะครับว่า volume มันหนาขนาดไหนนะเนี่ย สามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ครับคอมโซ อันนี้ยังอยู่ครับ Bitcoin Cash ยังอยู่ตัวที่ดีดเข้ามามี one inch มี เอ็ม เค อาร์ สองตัวนี้มีตัวอ่ะ volume พุ่งขึ้นมาครับ Arbitrum ถึงแม้ว่าจะหลุด top สิบไปแต่ก็ยังมี volume หนาตาอยู่ยังคงน่าติดตามครับดังนั้นลองไปหาแผนนะเราจะอัปเดตกันทุกวันว่าช่วงนี้เหรียญไหนกระแสมาเนี่ยเราเช็คได้ง่ายเลยครับไม่ต้องไม่ต้องมานั่งเสพข่าวเนี่ยดูคลิปผมทุกเช้าหรือไปเข้าไปใน CoinMarketCap ไปเช็คเองก็ได้ตามนี้นะครับ Bitcoinปิดแท่งWeek แล้วอันตรายยังไงครับทับชื่อจั่วหัวคลิปเลยเราจะสังเกตเห็นว่าแท่งล่าสุดเนี่ยมันเป็นแท่งที่ทิ้งไส้เทียนขึ้นมาด้านบนเนี่ยค่อนข้างเยอะมันมันแปลว่ามันมีแรงขายเยอะครับอันนี้คือสิ่งที่ น่ากังวล แท่งอากา week แรงซื้อหดหายปิดแท่งไม่แหงแดงบ้างเกาะเป็นไส้เทียนกราฟ time frame day สัญญาณ bearish divergence สัญญาณ bearish engulfing เกิดขึ้นมาแล้วเหลืออย่างเดียวครับหลุด สองพัน สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย จะเป็นอันบอกว่าฉันเตรียมจบรอบลงไปด้านล่างแล้วนะ นี่คือ สัญญาณของมุมมองฝั่งลง นะสัญญาณของมุมมองฝั่งลง แต่อย่างไรก็ดีครับ Bitcoin ยังคง sideway ออกข้างไปอยู่นะ แม้หลายๆคนเริ่มที่จะเปิดหน้า short กันบ้างแล้วนะในจังหวะนี้ก็รอดูต่อไปครับเติ้ลก็ทำหน้าที่เดียวทับไม้ทับมือ และนำเสนอทั้งสองมุมมองว่าถ้าถ้าขึ้นต้องดูเงื่อนไขอะไรถ้าลงต้องดูเงื่อนไขอะไร และยังบอกเหมือนเดิมครับตราบใดที่ Bitcoin ยังไม่เบรก สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็ยังไม่มองแล้ว Bitcoin จะมีแรงที่จะขึ้นต่อไปครับเหมือนเดิมนะน่าเบื่อเหมือนเดิมนะไปดูเอาคอยดีกว่ายังคงมีความน่าสนใจกว่านะครับใครที่รันตั้งแต่ข้างล่างซื้อตั้งแต่ของถูกมาคุณหน้าที่ของคุณไม่ต้องตื่นเต้นเลยครับตรงนี้รอเรื่องทางพอสุดท้ายถ้ามันขึ้นเดี๋ยวก็จบรอบย่อหรือถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นจบรอบเลยคุณก็รับของใหม่แต่ปัญหาอยู่ที่คนที่ตกรถหรือว่าคนที่ไม่มีของมากกว่านะครับก็รอลุ้นต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงบ้างคุณคิดว่าขึ้นเลยนะตอนนี้ขึ้นอีกรอบนึงเราค่อยจบรอบหรือดิ่งลงไปด้านล่างเลยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเติ้ลหน่อยว่าคุณคิดเห็นราคา Bitcoin เป็นกรณีไหนครับ Ethereum อ่ามาอัปเดตกันนะ Ethereum กราฟ Time Frame Week เป็นยังไงครับอันเนี้ยทรงสวยกว่า Bitcoin นิดนึงนะครับ Bitcoin มันมีแต่ไส้นะ Ethereum ยังมีเนื้อเทียนขึ้นมาได้บ้างก็หลังจากที่ดีดขึ้นมาแรง sideway ออกข้างตามพี่ๆกันไปเลยครับแต่มุมมองของ Ethereum กับเติ้ลเติ้ลยังมองขึ้นอยู่นะอ่ะเติ้ลมีมุมมองอย่างไรครับสำหรับใครที่ถือยาวแล้วถือสั้นถ้าคุณถือยาวๆหน่อยเนี่ยเก็บ spot แบบนี้นะก็มองในเส้นสีขาวครับว่าถ้าเกิดเขายังไม่หลุด low ที่ราคาตรงนี้ หนึ่งพันหกร้อย ประมาณนะถ้า Ethereum ขึ้นลงยังไงก็ตามไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อย ส่วนตัวเติ้ลมองว่ายังไม่เสียทรงในการวิ่งขึ้นมารอบนี้ครับส่วนใครที่เล่นสั้นเนี่ยส่วนใครที่เล่นสั้นเราจะดูภาพที่เล็กกว่านั้นดูสวิงที่เล็กกว่านั้นครับตามเส้นสีเหลืองตรงนี้เติ้ลไปนะอ่าสวิงที่เล็กกว่านั้นคือตรงไหนล่ะชุดนี้หลังจากที่ลงมาที่แนวรับ หนึ่งพันหกร้อย ที่เราเคยมองไว้ครับดีดตัวขึ้นมาชุด sideway ออกข้างมีแท่งเบรกขึ้นไปก่อนที่จะพักตัวต่อมานะครับตอนนี้ low ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นั่นแปลว่าตราบใดที่ย่อลงมายังไงให้ตายยังไงไม่หลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ยังมีโอกาสขึ้นอยู่นะครับแต่ถ้าหลุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ใครเล่นสั้นใครรับของราคาสูงมาอันนี้เตรียมโดดออกก่อนนะในภาพที่เล็กไปมากกว่านั้นครับหลังจากที่มีการ ลากขึ้นลากลงนะครับขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ <laughs> ปกติจะมีแต่ขึ้นบันไดลงลิฟต์นะอันนี้ก็เป็นชุด sideway ออกข้างไปอยู่ยังไม่ได้เลือกทางอะไรในเช้าวันนี้นะครับจริงๆแล้วเวลาเรามอง pattern ตรงเนี้ยหลังจากที่ขึ้นแรงลงแรงเนี่ยเราจะ bias ก็ได้ครับว่าเอ้ยตรงนี้มันอาจจะเป็น pattern เอ บี ซี มองเป็นสามเหลี่ยมได้ไหมคือเรามองได้หมดนะไม่มีถูกไม่มีผิดครับแต่ว่าส่วนตัวเติ้ลเองหลังจากการที่เขามีการเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงแรงๆเติ้ลมักจะ ให้มุมมองที่มันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มองกันหยาบๆ ไม่ได้มองว่าตรงนี้มันเป็น pattern นี้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะหลาย ๆ ครั้งพอเติ้ล bias แบบนี้ปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยมันมักจะไม่เป็นตามที่เราคิดนะเติ้ลก็เลยมองว่าโอเค ไม่ได้มองอะไร sideway ถ้าเบรกขึ้นก็ตาม ถ้าเบรกลงก็ไม่ตาม อันนี้ลองดูตัวของ Ethereum นะ ใครอยากเล่นนะครับ ก็สามารถลองหาแผนเล่นสั้นนะ break stop loss ข้างล่างแล้วก็run trend ขึ้นไป จุดขายขั้นต่ำอยู่ที่ high เดิม หรือว่าจะไปขายโซน สองพันหนึ่งร้อย ขึ้นไป ก็แล้วแต่กาวในหัวใจที่คุณมอบให้ Ethereum ตัวนี้นะครับ <laughs> ไปดูตัวต่อไปกับตัวที่มีvolume อันดับ สิบเอ็ด ครับ A Arbitrum เองก็เป็นหนึ่งตัวนะที่เติ้ลให้ ทีม Mookata Trader ไว้นะครับ ช่วงที่มันย่อลงมาเนี่ยหนึ่งจุดเท่าไหร่หนึ่งจุดเกือบ หนึ่งจุดหนึ่ง กว่าๆก็ให้ไปนะว่าอ่ะ Arbitrum สวยนะ น่าจะขึ้นไปต่อครับ โดยให้keyword ไว้ว่า resistance become support อ่าก็ขึ้นจริงนะครับ โดยที่ใกล้จะถึงจุด ที พี ของเราแล้วนะ และที่สำคัญครับถ้าเกิดคุณอยากมีเพื่อน ไปซิ่งไปติดดอยฟิวเจอร์นะครับพร้อมกันเนี่ยกลุ่ม Mookata Trader ของพวกเรายินดีต้อนรับทุกคนนะ เดี๋ยวนี้ ยี่สิบสอง นี้จะมีmeeting ด้วยนะครับ หลังจากที่เติ้ลยกคอมไปซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้นจะมาทำโพสต์ประกาศลงทะเบียนนะ <laughs> จริงๆจะลงทะเบียนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เมื่อวานอยู่แข่ง อาร์ โอ วี มันไปหน่อยนะครับ ไทยเฉือนไทยแหม่ <laughs> ก็เลยลืมทำนะก็เดี๋ยวโดนสารภาพบาปมาทำวันนี้ให้นะ ยังไงก็ลองติดตามที่หน้าแฟนเพจได้นะครับอ่ะถ้าใครอยากเข้ากลุ่มหมูกระทะก็สมัคร OKX ผ่านลิงก์ของเติ้ลลิงก์อยู่ด้านล่างนะ และขั้นตอนกรอกมา description เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งจุดสามห้า เป็นแนวต้านรอบนี้ของตัว A Arbitrum แต่ก็สามารถขึ้นไปเหนือตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วจะ short ผมไม่แนะนำเลยนะ เพราะ Arbitrum นั้นเป็นหนึ่งตัวที่มีpattern ที่โคตรสวยครับ อ่ะหนึ่งเติ้ลมองเป็นชุด คิว เอ็ม คือเดี๋ยวรอย่อลงมาเล่นในอนาคต สอง เราสามารถมองว่าชุดนี้เป็นชุด invert head and shoulder แบบนี้ได้ นั่นแปลว่าถ้าเกิดคุณอยากเล่นเนี่ย คุณรอย่อแล้วเปิดหน้า long ดีกว่าไปเสี่ยง short ที่แนวต้าน แต่แน่นอนครับการเสี่ยง short ที่แนวต้านเป็นความสามารถส่วนบุคคลของแต่ละคน ถ้าคุณเก่ง คุณจัดเลยครับ แต่ว่าตอนนี้อย่าพึ่งนะ รอให้ขึ้นไป test แนวต้านก่อนเดี๋ยวค่อยว่าการสำรวจของ Arbitrum นะครับ ใครถืออยู่ก็เตรียมพิจารณาในการ ที พี กันได้แล้วเหนือ หนึ่งจุดสามห้า บวกขึ้นไปครับ ใครตกรถรอย่อขึ้นมาเล่นรอบหน้ากันนะ ซึ่งเดี๋ยวเติ้ลก็จะลงไม้ใหญ่ในรอบหน้าตัวของ Arbitrum ด้วยนะครับ เพราะทรงเขาสวยจริงๆนั้นในวันนี้เนี่ยถึงแม้จะไม่เห็นหน้าตาของเติ้ลก็ตามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอให้เห็นแล้วกันนะ จะไปซ่อมกล้องขึ้นมา <laughs> ถ้าเกิดทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็แลกเปลี่ยนไปที่คอมเมนต์นะ เพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เติ้ลมากเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าในรอบกาชามะนาวสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย